สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องศรีวิชัยธนบัตรและเหรียญขอนำเสนอธนบัตรที่ระลึก งานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีนะคะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นับเป็นมหามงคลสมัยที่ปวงประสบนิกรชาวไทย ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ซึ่งทั่วโลกต่างปลาบปลื้มในภาพพระราชพิธีออกมหาสมาคม ทรงรับการถวายพระพรชัยณ สีหบัญชร ระเบียงหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในโอกาสมหามงคลยิ่ง ธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณด้วยการจัดพิมพ์ และออกใช้ธนบัตรที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ชนิดราคา หกสิบ บาท รวม เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฉบับ ธนบัตรทุกฉบับมีเลขเก้านำหน้าหมวดอักษรไทย ทอธง และเลขเก้านำหน้าหมวดอักษรโรมัน เค หมายถึงพระมหากษัตริย์ ตามด้วยหมายเลขเจ็ดหลัก ธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา หกสิบ บาท ออกใช้วันที่ เก้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลักษณะธนบัตรด้านหน้ามีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ประทับเหนือพระที่นั่งพุทธตาลกาญจนสิงหาสน์ ภายใต้นพดลมหาเศวตฉัตร ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ส่วนภาพประธานด้านหลัง มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ และภาพเขื่อนขุนด่าน ปราการชลจังหวัดนครนายก และมีข้อความว่าที่ระลึกเนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ